หากการเป็นคนดีของคุณนั้นกำลังทำให้ใครบางคนร้อนรุ่มจนทนไม่ได้ขึ้นมา หรือหากความถูกต้องที่คุณยึดถืออยู่ มันทำให้คุณดูแปลกแยกในสายตาคนอื่นไปเสียอย่างนั้น นั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือความผิดพลาดของคุณแม้แต่น้อยเลยนะคะ แต่มันอาจเป็นสัญญาณบางอย่างที่พระพุทธองค์ทรงต้องการให้คนมีบุญตัวจริงได้ตระหนักรู้ขึ้นมานั่นเอง ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความเกลียดชังเหล่านั้น คือปัญญาอันล้ำค่าที่รอให้คุณได้ค้นพบ หลายท่านตอนนี้อาจจะกำลังพยักหน้าตามเบาๆ รู้สึกเหมือนเรื่องราวเหล่านี้ มันช่างสะท้อนประสบการณ์ที่เคยเจอมากับตัวเองเสียจริง ทั้งความอึดอัดใจนั้น ทั้งความไม่เข้าใจ ว่าทำไมหนอ การที่เราพยายามทำแต่สิ่งดีงาม พยายามเป็นคนดี มันกลับกลายเป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจขึ้นมาได้ วันนี้เราจะไม่ได้มานั่งหาคนผิดกันนะคะ แต่เราจะมาค้นหาความจริง ความจริงที่จะทำให้หัวใจของคุณ มันเบาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เป็นความจริงที่จะมอบเกราะป้องกันทางปัญญาให้ เพื่อให้คุณได้ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความดีต่อไป ได้อย่างมั่นคงและสงบเย็นยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เพราะว่าอะไรนะหรือคะ ก็เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงได้ค้นพบ และนำมาเปิดเผยให้พวกเราได้ทราบกันนั้น มันไม่ใช่เพียงแค่คำปลอบประโลมใจลอยๆ แต่มันคือกลไกตามธรรมชาติของโลกและจิตใจมนุษย์เรานี่เอง ที่เมื่อเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้ว เราจะไม่เพียงแต่ปกป้องตัวเองจากความทุกข์ใจได้เท่านั้น แต่ยังอาจจะเริ่มเห็นใจผู้ที่กำลังมืดบอดอยู่ได้อีกด้วย เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปใน3สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้คนดีๆ อย่างเราๆท่านๆ อาจถูกใครเขาเกลียดชังได้ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เรามาปูพื้นฐานความเข้าใจกัน สักเล็กน้อยกันก่อนดีไหมคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ธรรมดาของโลก หรือที่เรียกกันว่า โลกธรรม พระพุทธองค์นั้นได้ทรงตรัสสอนเรื่องโลกธรรม8ประการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตในจักรวาลนี้ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นคนดี คนชั่ว คนรวย หรือคนจน เปรียบไปแล้วก็เสมือนลมที่พัดผ่ามา ทุกคนย่อมต้องได้สัมผัสกันทั้งนั้น โลกธรรม8ประการที่ว่านี้ ท่านแบ่งออกเป็น2ฝ่ายด้วยกันนะคะ คือฝ่ายที่น่าปรารถนา กับฝ่ายที่ไม่น่าปรารถนา ฝ่ายที่น่าปรารถนานั้น พูดง่ายๆก็คือ การมีลาภ การมียศ การได้รับคำสรรเสริญ และการมีความสุขนั่นเอง ส่วนฝ่ายที่ไม่น่าปรารถนานั้น ก็คือสิ่งที่มันตรงกันข้ามกันเลย เช่น การเสื่อมลาภ การเสื่อมยศ การถูกนินทาว่าร้ายต่างๆ นานา และการประสบกับความทุกข์ สังเกตอะไรบางอย่างไหมคะ ว่าการได้รับคำสรรเสริญ และการถูกนินทาว่าร้ายนั้น มันเป็นสองสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอเลย เหมือนกับกลางวันที่ต้องมีคู่กับกลางคืน หรือเหมือนกับด้านหน้าที่ต้องมีคู่กับด้านหลังของเหรียญนั่นเอง ดังนั้นแล้ว แม้ว่าเราจะทำความดี ตั้งใจดีแค่ไหนก็ตาม เป็นผู้มีศีลธรรม สูงส่งเพียงใดก็ตามที มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะคะ ที่เราอาจจะได้รับทั้งคำชื่นชมยินดี และในขณะเดียวกันนั้น ก็อาจจะถูกใครบางคนตำหนิติเตียนเอาได้ หรือถึงขั้นไม่ชอบหน้าเราไปเลยก็มี นี่คือธรรมชาติ คือความธรรมดาของโลก ที่แม้แต่พระพุทธองค์เอง หรือพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น ก็ยังต้องทรงประสบพบเจอมาแล้ว ทั้งสิ้นเหมือนกัน เมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว ใจของเรามันจะเริ่มมีที่พักพิงขึ้นมาบ้าง ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรเลย ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเราคนเดียว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่ทุกคนก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวผ่านมันไปให้ได้ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมกันเล่า ไอ้ความดีของเรานี่แหละ มันถึงได้ไปกระตุ้นด้านที่ไม่น่าพอใจของโลกธรรม ให้เกิดขึ้นกับเราได้ด้วยล่ะ ทำไมความปรารถนาดีเราบางครั้งบางที มันกลับส่งผลตรงกันข้ามไปเสียอย่างนั้น ความลับส่วนหนึ่งเลยนะคะ มันซ่อนอยู่ในธรรมชาติของจิตใจมนุษย์เรานี่เอง ที่มันยังเต็มไปด้วยกิเลส เครื่องเศร้าหมองต่างๆ นานา ความดีงาม ความสว่างใสของคนคนหนึ่งนั้น บางครั้งมันก็เหมือนแสงไฟที่ส่องเข้าไปในมุมมืดที่คนอื่นเขาไม่อยากให้ใครได้เห็น มันอาจจะไปกระทบกับความรู้สึกไม่มั่นคงในใจเขา ความอิจฉา ริษยา หรือความเคยชินเดิมๆ ของผู้ที่ยังไม่ได้ขัดเกลาจิตใจตนเองก็เป็นได้ จนทำให้พวกเขานั้นรู้สึกอึดอัด ไม่พอใจขึ้นมา และแสดงออกมาเป็นการต่อต้านหรือความเกลียดชังอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นเอง นี่ไม่ใช่ความผิดของเราผู้ทำดีเลยนะคะ ขอย้ำอีกครั้ง แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสภาวะภายในจิตใจของบุคคลเหล่านั้นต่างหากละค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราพอจะเห็นภาพรวมกันบ้างแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่า3สิ่งนั้นที่คนดีคนมีบุญทำไป แล้วอาจจะทำให้ถูกเข้าใจผิด หรือว่าถูกเกลียดชังได้โดยไม่ตั้งใจเลย มันมีอะไรบ้าง และพระพุทธองค์ทรงให้แง่คิดในเรื่องนี้ไว้อย่างไรกันบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะ ที่มักจะเป็นเหตุอยู่บ่อยๆ ให้คนดีถูกมองในแง่ลบไปได้ นั่นก็คือ ความเป็นคนตรงไปตรงมา การพูดความจริงอย่างซื่อสัตย์นั่นเอง พอฟังแบบนี้แล้วอาจจะรู้สึกขัดใจเล็กน้อยใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะ การพูดความจริง การเป็นคนซื่อตรง มันจะไม่ดีได้อย่างไรกัน ในทางธรรมะแล้ว การพูดความจริงเป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวจีสุจริต คือการประพฤติชอบทางวาจานั่นเอง ที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญเป็นอย่างมาก วจีสุจริตนั้น ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ มันก็ประกอบไปด้วย การพูดความจริง ไม่พูดโกหก การพูดคำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ การพูดคำไพเราะอ่อนหวาน และการพูดให้มันถูกกาลเทศะ รวมไปถึงการไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ หรือพูดคำหยาบต่างๆด้วย คนดีคนมีศีลธรรม โดยธรรมชาติแล้วก็มักจะยึดมั่นในการพูดความจริงเป็นเรื่องสำคัญ พวกเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดในการพูดเอาอกเอาใจใคร หรือพูดอ้อมค้อมไปมา เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้น พวกเขาเห็นสิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องขึ้นมา ก็อาจจะทักท้วงไปด้วยความปรารถนาดี พวกเขาอาจจะไม่ยอมร่วมผสมโรงในการพูดโกหก แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เพื่อผลประโยชน์บางอย่างที่อาจจะได้รับ แต่ในโลกที่คนส่วนใหญ่นั้นอาจจะยังเคยชินกับการพูดเพื่อถนอมน้ำใจกัน จนบางครั้งบางทีมันก็เกินเลยไปจากการรักษาความจริงไปบ้าง หรือในโลกที่บางคนเขาอาจจะสร้างภาพลักษณ์ของตัวเอง บนพื้นฐานของความไม่จริงบางประการ ความซื่อตรงและความจริงใจของคนดีนี่แหละค่ะ จึงอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มันคมกริบไปบาดความรู้สึก หรืออาจจะไปเปิดเผย สิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากให้ถูกรับรู้ขึ้นมาได้ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ในวงสนทนาที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันใหญ่ กับการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลที่3อย่างออกรสออกชาด แต่คนดีคนหนึ่งกลับเลือกที่จะนิ่งเงียบไป หรือไม่ยอมร่วมแสดงความคิดเห็นในเชิงลบด้วย การกระทำนั้นแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย มันก็อาจทำให้คนในวงรู้สึกอึดอัดขึ้นมาได้ หรือรู้สึกเหมือนถูกตำหนิอยู่ไกลๆนั่นเอง หรืออย่างในที่ทำงานเมื่อมีการเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆ คนดีก็อาจจะเลือกพูดในสิ่งที่ตนเองเชื่อมั่นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริง แม้ว่าความคิดนั้นมันอาจจะไปขัดแย้งเข้ากับผู้มีอำนาจหรือคนส่วนใหญ่ในกลุ่มก็ตามที ความตรงไปตรงมาเช่นนี้ก็อาจจะถูกตีความไปได้ว่าเป็นการไม่ประนีประนอม เป็นการแข็งขืน หรือแม้แต่เป็นการไม่ให้เกียรติกันเลยก็มี คำพูดที่มันจริงใจ และเต็มไปด้วยความหวังดี เช่น การตักเตือนเพื่อนสนิท เกี่ยวกับพฤติกรรมบางอย่างที่มันดูไม่เหมาะสมเอาเสียเลย มันก็อาจจะทำให้เพื่อนของเรารู้สึกเสียหน้าไปบ้าง หรือไม่พอใจขึ้นมาได้ในเบื้องต้น ทั้งที่เจตนาของเรานั้นมันช่างบริสุทธิ์เหลือเกิน นี่แหละค่ะ คือดาบสองคมจริงๆ ของความตรงไปตรงมา ด้านหนึ่งนั้นคือความซื่อสัตย์ต่อธรรมะ ต่อความถูกต้องดีงามทั้งปวง แต่อีกด้านหนึ่งนั้นมันก็อาจจะไปกระทบกระทั่ง จิตใจที่ยังเปราะบางอยู่ หรือยังเต็มไปด้วยอัตตาตัวตนของคนรอบข้าง ได้โดยง่ายดายเหลือเกิน ผู้ที่ยึดมั่นในความจริงนั้น จึงอาจจะถูกมองว่าเป็นคนพูดไม่รักษาน้ำใจใครเลย เป็นคนที่ไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวเอาเสียบ้าง หรือแม้แต่ถูกมองเป็นคนที่น่ารำคาญ ในสายตาของคนที่เขาชอบความสะดวกสบาย หรือชอบฟังแต่สิ่งที่ตนเองอยากจะฟังเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะ พระพุทธองค์ก็ยังคงทรงยกย่องผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในสัจจะ เพราะว่าความจริงนั้น แม้บางครั้งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดบ้างในตอนแรกก็ตาม แต่ในระยะยาวแล้ว ความจริงนี่แหละค่ะ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของความไว้วางใจ และความเจริญงอกงาม ทั้งต่อตนเองและต่อสังคมส่วนรวมด้วย ดังนั้นแล้ว
หากความซื่อตรงของคุณมันกำลังทำให้ใครบางคนไม่พอใจอยู่แล้วก็ขอให้เข้าใจนะคะว่า นั่นอาจจะเป็นเพราะเขานั้นยังไม่พร้อมที่จะรับฟังความจริงนั้นก็เป็นได้ ไม่ใช่เพราะว่าความซื่อตรงของคุณเป็นสิ่งผิดอะไรเลย เพียงแต่ว่าเรานั้นอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารความจริงนั้นออกไป ด้วยสติและปัญญาประกอบกับความเมตตาให้มากยิ่งขึ้นไปอีก ทีนี้เรามาถึงสิ่งที่เป็นเหตุประการที่สองกันบ้างนะคะ ที่ทำให้คนดี คนมีคุณธรรม อาจจะกลายเป็นคนที่ถูกมองว่าแปลกแยกไป หรือถึงขั้นถูกเกลียดชังได้โดยไม่รู้ตัวเลย นั่นก็คือการไม่ไหลตามโลกไปเรื่อยๆ การยืนหยัดมั่นคงในความถูกต้องของตน แม้บางครั้ง บางทีอาจจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่บ้างก็ตาม ลองจินตนาการตามกันดูอีกครั้งนะคะ ในสังคมหรือในกลุ่มคนที่อาจจะมีความเคยชินกันไปแล้ว กับการทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนัก อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ เช่น การซุบซิบ นินทาผู้อื่นเป็นเรื่องสนุกปากไป การเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆที่มองกันว่าใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละหรือการเข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆที่มันต้องมีอบายมุขเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอเมื่อคนดีคนที่เขายึดมั่นในศีลธรรมเลือกที่จะไม่ร่วมวงด้วยเลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่ตนเองเห็นว่ามันไม่ถูกต้องการกระทำนั้นแม้จะดูเงียบงันไปแต่มันก็ทรงพลังในตัวเองอย่างน่าทึ่งมันเหมือนการประกาศจุดยืนของตัวเองที่มันแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในกลุ่มนั้นเลยทีเดียวผลที่ตามมามันก็คืออะไรนะหรือคะพวกเขานั้นอาจจะถูกมองไปได้ว่าเป็นคนไม่เข้าพวกเป็นคนแปลกแยกจังเลยเป็นคนที่ไม่ให้ความร่วมมือเอาเสียเลยหรือถ้ามันร้ายกว่านั้นก็อาจจะถูกมองไปว่ากำลังตัดสินคนอื่นอยู่หรือกำลังดูแคลนพฤติกรรมของคนอื่นๆในกลุ่มนั้นเสียด้วยซ้ำพระพุทธองค์ทรงสอนให้เรานั้นมีหิริและโอตตัปปะหิริก็คือความละอายใจต่อบาปนะคะละอายที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยส่วนโอตตัปปะนั้นก็คือความเกรงกลัวต่อผลของบาปรู้ว่าการกระทำที่ไม่ดีนั้นมันย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นอย่างแน่นอนคุณธรรมสองประการนี้เป็นเสมือนเกราะป้องกันชั้นดีเลยค่ะไม่ให้คนดีๆอย่างเราถลำลึกลงไปในเส้นทางของความเสื่อมต่างๆแต่ในขณะเดียวกันนั้นมันก็อาจจะทำให้พวกเขาต้องยืนอยู่คนละฝั่งกันกับผู้ที่ยังขาดซึ่งความละอายใจและยังคงเพลิดเพลินอยู่กับการทำตามกิเลสของตนนั่นเองตัวอย่างที่เราเห็นกันได้อยู่บ่อยๆเลยนะคะเช่นในวงสังสรรค์ที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คนที่เลือกจะไม่ดื่มเลยก็อาจจะถูกคะยั้นคะยอต่างๆถูกมองว่าไม่สนุกด้วยเลยไม่เต็มที่กับเพื่อนฝูงเอาเสียเลยหรือในที่ทำงานที่อาจจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่างเพื่อที่จะทำอะไรที่มันไม่ค่อยจะโปร่งใสสักเท่าไหร่คนที่ปฏิเสธที่จะไม่ร่วมมือด้วยนั้นก็อาจจะถูกกีดกันไปเลยหรือถูกมองเป็นตัวปัญหาไปซะอย่างนั้นการยืนหยัดในความถูกต้องของตัวเองท่ามกลางกระแสของความไม่ถูกต้องมากมายมันจึงต้องอาศัยความเข้มแข็งทางใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะและบ่อยครั้งเหลือเกินที่คนดีเหล่านี้ก็ต้องยอมรับในความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นหรือความไม่เข้าใจจากคนรอบข้างไปเพื่อที่จะแลกกับการรักษาคุณธรรมในใจของตนนั่นเองนี่มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราได้เห็นกันชัดๆว่า พวกเขานั้นมีมาตรฐานทางศีลธรรมที่มันสูงกว่าคนอื่น และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี มิใช่สิ่งที่น่าตำหนิติเตียนแต่อย่างใดเลย และแล้วเราก็มาถึงสิ่งที่เป็นเหตุประการที่3กันแล้วนะคะ ที่อาจจะทำให้คนดีมีบุญนั้นกลายเป็นเป้าสายตาของความอิจฉาริษยาไปได้ หรือความไม่พอใจจากผู้อื่นได้เหมือนกัน นั่นก็คือการมีชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษ การมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปโอ้อวดใครเลยแม้แต่นิดเดียว ในยุคสมัยนี้ที่วัตถุนิยมมันช่างเฟื่องฟูเหลือเกิน ที่ผู้คนก็มักจะวัดคุณค่าของกันและกัน จากทรัพย์สินเงินทองของนอกกายต่างๆ หรือจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต การใช้ชีวิตที่มันเรียบง่ายพอเพียงนั้น มันดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่สวนกระแสอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ คนดี คนมีธรรมะในใจ เมื่อได้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วนั้น ก็มักจะค้นพบความสุขที่แท้จริง
จากภายในจิตใจของตนเอง พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะยินดีในสิ่งที่ตนมี หรือที่เราเรียกกันว่าสันโดษนั่นเอง ความสุขของพวกเขานั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีข้าวของราคาแพงอะไรเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการได้ไปท่องเที่ยวในที่หรูๆ หรือการได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกเสมอไป แต่มันเป็นความสุขที่เกิดจากความสงบ ความพอดี และความเข้าใจในชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อพวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่มันเรียบง่าย ไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าอะไรมากมาย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบแข่งขันกับใครต่อใคร ภาพชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น มันก็อาจจะไปสะกิดใจเข้า หรืออาจจะไปเน้นย้ำความรู้สึกขาดพร่องในจิตใจของผู้ที่ยังคงวิ่งไล่ตามความสุขจากภายนอกอยู่ไม่หยุดหย่อน คนที่ยังยึดติดอยู่กับวัตถุสิ่งของนั้น หรือคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่อได้เห็นคนที่เขามีความสุขได้ง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนตนเลย ก็อาจจะรู้สึกสับสนขึ้นมา ไม่เข้าใจเอาเสียเลย หรือถ้ามองลึกลงไปกว่านั้น ก็อาจจะรู้สึกอิจฉา หรือว่าหมั่นไส้ขึ้นมาได้เหมือนกัน พวกเขามองไม่เห็นหรอกค่ะว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น มันอยู่ที่ใจของเราต่างหาก ไม่ใช่ที่วัตถุสิ่งของที่เรามี จึงอาจจะตีความความเรียบง่ายนั้นของคนดีเหล่านั้นไปในทางลบเสียหมด เช่น อาจจะมองว่าเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยานเอาซะเลย เป็นคนขี้แพ้หรือเปล่า หรือแม้แต่อาจจะดูถูกไปว่า ก็เป็นเพราะว่าไม่มีปัญญาจะหามาได้ต่างหากล่ะ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว คนดีเหล่านั้นเขาอาจจะมีศักยภาพที่จะแสวงหาสิ่งต่างๆได้มากมายก่ายกองก็ได้ แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่ทำมัน เพราะว่าเขาได้ค้นพบแล้วยังไงล่ะคะว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ การไม่โอ้อวดตัวเอง การไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม การอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวนั้น มันจึงอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนบางกลุ่มรู้สึกเหมือนถูกท้าทายขึ้นมา หรือถูกตัดสินคุณค่าที่พวกเขายึดถืออยู่ โดยที่คนดีๆไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่น้อย เมื่อเราได้เข้าใจถึง3สาเหตุหลักๆเหล่านี้แล้ว เราก็คงจะพอเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมหนอ การทำความดี การเป็นคนมีศีลธรรมนั้น บางครั้งบางที มันจึงอาจจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ไม่ดีเอาเสียเลย จากคนรอบข้าง ได้ทั้งที่เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเบียดเบียน หรือว่าทำร้ายใครเลยก็ตาม แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดมันก็คืออะไรนะหรือคะ เมื่อเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นแล้ว เราควรจะวางใจของเราและปฏิบัติตนอย่างไรต่อไปดี เพื่อให้หัวใจของเรานั้นมันยังคงผ่องใสอยู่เสมอ และไม่หวั่นไหวคลอนแคลนไปจากเส้นทางแห่งความดีงามนั้นเลย พระพุทธองค์ทรงได้มอบคำสอนเอาไว้ อันเป็นดั่งเกราะแก้วคุ้มครองใจของเราไว้ให้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการฝึกฝนอุเบกขาคาธรรม อุเบกขาก็คือการวางใจให้เป็นกลางนั่นเอง การมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงของมัน โดยไม่ปล่อยให้ความยินดีหรือความยินร้ายนั้นเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้เลย เมื่อมีคนมาสรรเสริญเยินยอเรา เราก็รับรู้เอาไว้ แต่ก็ไม่หลงระเริงจนลืมตัวไป และเมื่อมีคนมานินทาว่าร้าย หรือว่าเกลียดชังเรา เราก็รับรู้เช่นกัน แต่ก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธนั้น ความเสียใจ หรือความท้อแท้ต่างๆ มันเข้ามาเผาไหม้จิตใจของเราจนย่ำแย่ ลองฝึกกันดูง่ายๆนะคะ เมื่อเราได้ยินคำพูดที่มันไม่ดีมากระทบหูของเรา ก็ให้มองว่ามันเป็นเพียงแค่เสียงเสียงหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นเสียงที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับหายไป เหมือนกับลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้มีตัวตนอะไรที่มันถาวรเลย เรานั้นไม่สามารถจะไปบังคับบัญชา ความคิดหรือว่าปากของคนอื่นเขาได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่เราควบคุมมันได้แน่ๆ ก็คือใจของเรานี่แหละ นอกเหนือไปจากการวางอุเบกขาขาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งเลยที่มันทรงพลังไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือการเจริญเมตตาธรรม เมตตาก็คือความปรารถนาดีอย่างแท้จริง อยากที่จะให้ผู้อื่นเขามีความสุข แม้แต่กับผู้ที่กำลังเข้าใจเราผิดอยู่ก็ตาม หรือผู้ที่กำลังรู้สึกไม่ดีกับเราอยู่ก็ตามที
แทนที่เราจะไปตอบโต้ความเกลียดชังนั้น ด้วยความเกลียดชังที่มันอาจจะมากกว่าเดิมเสียอีก ลองเปลี่ยนมาเป็นการแผ่เมตตาให้พวกเขาดูนะคะ ขอให้พวกเขานั้นมีความสุขกันเถอะ ขอให้พวกเขาได้พ้นจากความทุกข์เสียที
พ้นจากกิเลสที่มันกำลังบีบคั้นจิตใจของเขาอยู่ จนทำให้เขาต้องแสดงพฤติกรรมเช่นนั้นออกมา เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว คนที่กำลังเกลียดผู้อื่นอยู่นั้น ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ ที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ที่สุด จิตใจที่มันเต็มไปด้วยไฟแห่งโทสะนั้น มันย่อมหาความสงบสุขไม่ได้เลยแม้แต่น้อย จงจำไว้นะคะว่า ความดีที่คุณกำลังทำอยู่นั้น มันเปรียบเสมือนแสงสว่างเลยทีเดียว และบางครั้งแสงสว่างนั้นมันก็อาจจะทำให้คนที่ยังอยู่ในความมืดมิดนั้น หรือคนที่ยังไม่คุ้นชินกับแสงสว่างเท่าไหร่ รู้สึกแสบตาขึ้นมาบ้าง หรือว่าไม่พอใจขึ้นมาได้ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เหตุผลเลยนะคะ ที่แสงสว่างนั้นจะต้องหยุดส่องประกายลงจริงไหมล่ะคะ หน้าที่ของแสงสว่างก็คือการส่องสว่างต่อไป เช่นเดียวกับหน้าที่ของคนดีก็คือการทำความดีต่อไปนั่นเอง ด้วยหัวใจที่มันมั่นคงและเปี่ยมด้วยปัญญา เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายนี้กันแล้ว เรามาสรุปหัวใจสำคัญกันอีกครั้ง ของสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมาในวันนี้ เป็นข้อคิดสั้นๆ เพื่อให้เราจำกันได้ง่ายขึ้นนะคะ หนึ่งเลยก็คือ ความตรงไปตรงมาของคุณนั้น แม้ว่ามันจะบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความหวังดี แต่มันก็อาจจะไปกระทบใจคนที่เขายังไม่พร้อมจะรับความจริงได้เหมือนกัน 2. การยืนหยัดในความถูกต้องของคุณ การไม่ไหลตามกระแสที่มันผิดศีลธรรมนั้น มันอาจจะทำให้คุณดูแตกต่างไปบ้าง แต่นั่นแหละค่ะ คือความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง 3. ชีวิตที่มันเรียบง่ายและพอเพียงของคุณนั้น มันคือความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องไปวิ่งหาจากไหนเลย แต่มันก็อาจจะไปสะกิดใจผู้ที่ยังคงแสวงหาความสุขจากภายนอกอยู่ก็เป็นได้ และ 4. การรู้จักวางอุเบกขาค่ะ และการเจริญเมตตานั้น มันคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุดเลยค่ะ เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความไม่เข้าใจ หรือความเกลียดชังต่างๆจากผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์และมอบแสงสว่างทางปัญญาให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเลยนะคะ
หากท่านใดเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ หรือว่ามีข้อคิดดีๆ อยากที่จะแบ่งปันกัน ก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั้น มันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งที่น่าทำมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการทำความดีอยู่เสมอ จงมีหัวใจที่เข้มแข็งดังหินผา มีสติปัญญาที่เฉียบคมดุจดังเพชร สามารถที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้ และพบเจอแต่ความสุขความสงบที่แท้จริง ในเส้นทางธรรมที่พระพุทธองค์ทรงได้ชี้แนะเอาไว้แล้ว จงมั่นคงในความดีงามนะคะ ดุจดังขุนเขาที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อแรงลมเลย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ